น้ำตาล เห็นพ่อบ่พ่อไปไหน
พ่อไปหนีพรรษาอยู่แถวไหนเนาะ เดี๋ยวตาลไปตามหาไอ้ก่อน
จ้าไปตามหาให้แม่เด้อ
จ้า
แม่มีเหนียวใส่พ่ออยู่
จ้า หนีพรรษาอยู่แก่ใดเนาะบาทนี่
อยู่ไสล่ะพ่อใหญ่พรรษา ตามมาบ่เนี่ยอย่าตามมาเด้อพ่อใหญ่พรรษาอย่าตามมาเด้อ
เห็นเงาคุ้มคุ้ม
อย่ามาเด้อมื้อนี้สิจวดเด้อมื้อนี้สิจวด
นั่นกินข้าวพอดินี่จำกินได้
ตามมาบ่พ่อใหญ่พรรษา
บ่เห็นนะ
บ่เห็นเนาะ
แม่น
กลัวน้ำไผ กลัวน้ำไผนี่ เพื่อ มายามใด
เมื่อตะกี้นี่
ติ
แม่น พวกนี้ยัง โย
นี่พ่อใหญ่พรรษาเหรอโย
มันโตแบบไหน
มันเป็นโตเลยบอกบ่ถูกดอก แต่ว่ามันบ่ให้ถอนน่ะนะโย
ติ
อือ
ระวังแม่กับพ่อใหญ่พรรษาพ่อย่านยัง
พ่อก็ย่านพ่อใหญ่พรรษาแล้ว
แม่จมเด้
เฮ้อ พ่อย่านแม่ก็ได้
พ่อบ่ได้ถอนเด้ เอาจังสีพ่อ
เอาจังได
พ่อเป็นเรื่องนักสู้
พ่อมันเลือดนักสู้
บ่ต้องย่านไผ
เฮ้ยจี้เอาของฉันเลยบ่
แม่น
ไว้เฮามันเลือดนักสู้
เริ่มเลยพ่อ
เริ่มเลยเนาะ
แม่น
ลุยเลยไป
เลย
เออ
จังสีนะแม่
ก้อย
ไปล้างจาน
ไปล้างจาน
แมน
ไปล้างจานครับ
หาแนว
ครับ
ไป
นั่นได้ล้างจานจ้อย ฮ่าฮ่า